หนึ่งสี่ วิ่ง หกสิบ เมตร รุ่นอายุ สิบสอง ปีชาย รอบคัดเลือก พวกที่สอง พวกสุดท้าย ช่องวิ่งที่หนึ่ง สักกรินภาษาวภา โรงเรียนนาสีนวลโศกทรายวิทยา ช่องวิ่งที่สอง สรพรร่องคุณศรี โรงเรียนหนองหัวรินเจริญเวช ช่องวิ่งที่สาม ธีรพัฒน์เหล่าผา โรงเรียนนาโกวิทยา ช่องวิ่งที่สี่ ธีรพัฒน์บุญเรือง โรงเรียนหนองแฝกหนองว่าวิทยา ช่องวิ่งที่ห้า ธีรธนาอ่อนสวัสดิ์โรงเรียนพินิจราชบำรุง ช่องวิ่งที่หก อธิชาติภูภาคแร่ โรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ ช่องวิ่งที่เจ็ด สิทธิพัฒน์บุษบง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ และช่องวิ่งที่แปด อภิสิทธิ์คางละอ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์
แกทำไมไม่ไปวิ่ง รู้จักรูทนั่งงามกัน โชกุนกับทรายไม่รู้จักเหรอโชกุนกับทราย
โอ้
ก็ตีกันเลย